แบงเกอร์เพลเยอร์
แจก เด็กๆทำพร้อมพี่นะคะ ดูนะการที่เราเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย เราต้องถือสินค้าโชว์กล้องแบบนี้อย่าบังเพื่อนดิให้เพื่อน
เบสตั้งกล้องอะไรมันห่างไปได้อีกมันจะได้กว้างๆเออเนี่ยมันก็จะได้กว้างๆไงวะ บิดขวาหน่อยให้มันเห็นตัวเองหน่อย โอ้โอ้บิดไปบิดไปเออ
ฉันก็ต้องนั่งทับแกแล้วงั้นอะ
เดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับให้
เราเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยเราต้องถืออย่างนี้ค่ะเด็กๆฉีกค่ะ เทค่ะ
ใครดูอะไรสะท้อนครับ เทค่ะแอคโคแอคโค ปิดฝาค่ะ
ปิดฝาค่ะ
แล้วก็เขย่าค่ะ
แล้วอะไรต่อเปิดฝาค่ะ
ยังเช็คค่ะเช็คค่ะเช็คก่อนยัง ซีล่าไปอยู่ในแบรนด์เสื้อร้านหลังนะครับ
แม่น้องบอกว่าซีล่าไปอยู่ในแบรนด์เสื้อฟุตบอลได้ไหมครับสปอนเซอร์อ่ะ
นี่ติดใหญ่ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่คือรีสอร์ท
แกก็ทำยอดให้ฉันดิ
ติดตรงนี้เลย
งั้นแกขายให้ฉันถ้าวันนี้แกทำยอดได้
ต้องถามพูดไม่ได้ถาม
เดี๋ยวฉันจะไปเสนอพี่หน่อยให้ เช็คเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาค่ะ
มันก็จะมีฟองอย่างนี้ดูดฟองเข้าไปก่อน
แกก็ให้ฟองลดก่อนสิ
เอาเหรอ
ก็แกเพิ่งเช็คอ่ะ โบทำดี
สามารถกินได้เลย
สามารถกินได้เลย
ๆก็กินได้เลยแต่แกกินดีๆสิ อร่อยไหมเด็ก
อร่อยครับ
ๆรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวมา
มันคืออะไรรู้ไหม ใครตอบได้พี่ให้100
วิตามินซี
ชื่อแบรนด์อะไรพี่ให้200
ซีล่า
ตอบไวจัด
ซีล่าวิตามินซี
ตอบไว
ของใครพี่ให้300
ของ
ก็ของพี่ไง
เนี่ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็สั่งไปออเดอร์แรกสั่งไปกินที่บ้านไม่รู้จักเจ้าของ เห็นถ่ายมาอยู่โบ๊ทกูได้นะซีล่านี่
จริงเหรอสั่งด้วยเหรอ
เป็นปันเนี่ย
อ้าวอีก2คนน่ะกิจกับยูเดย์อ่ะ ไม่สั่งออกจากแก๊งเราไปนะ
เดี๋ยวสั่งแน่ครับ
เดี๋ยวแปลว่าตอนไหน
มีตังค์แน่
แล้วมีตังตอนไหนนี่ไงวันนี้
เฮ้ยนี่เสื้อบอลแก๊งเราไงเอาซีล่าเป็นสปอนเซอร์
เอาดิ
ครูครับเปิดให้เบนนะครับมือแข็ง
แรกๆครับ
ไม่ใช่เรากินแบบนั้นเขาให้กินอย่างนี้
อ๋อ
หมดขวดเลยได้ไหมครับ
หมดขวดเลยได้ค่ะรู้ไหมเด็กๆร่างกายเราเนี่ยควรได้รับวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัมรู้ไหมครับ
ครับ
ครับ
ร่างกายมนุษย์เราควรได้รับวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัมเท่ากับเรากินวันละ1ซองเนี่ยเราจะได้วิตามินซีไปเลย 1,000 มิลลิกรัมรู้ไหมครับเด็กๆแต่ถ้าเราอยากได้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยเราไปกินผลไม้เนี่ยเราต้องกิน2โลขึ้นไปเลยนะครับเด็กๆรู้ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเราต้องซื้ออะไรครับ
ซีล่า
ซีล่าวิตามินซี
ใช่แล้วถ้าเกิดเราซื้อผลไม้เราจะต้องซื้อเท่าไหร่กว่าเราจะได้ 1,000 มิลลิกรัม
ส้ม2 โล
เพราะฉะนั้นซื้อซีล่าดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
เพลงต่อไปมาเลยครับ
เอ้าคือยังไม่ได้เตรียมกันเลยอยู่
ลงร้องสถานีดวงจันทร์หรือรู้นะ
ได้มาเปิดเนื้อก่อน